ซีรีส์เก่าไม่เก็บ ตอน เงินเงินเงิน ว่ากันว่าความทรงจำไม่เคยหายไปไหน แต่ซุกซ่อนอยู่ในสิ่งรอบตัวเรา เงิน สิ่งจำเป็นที่พกติดตัวตลอดเวลา หยิบใช้นับครั้งไม่ถ้วน เพื่อจับจ่ายสิ่งของที่ต้องการ ความทรงจำสมัยเยาว์วัย ประวัติศาสตร์ของชาติ ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ธนบัตร พ.ศ. 2441 การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่อสยามเปลี่ยนมาตราเงินจากชั่ง ตำลึง บาท สลึง เฟื้อง ที่คำนวณแสนยากมาใช้หน่วยเป็นบาทและสตางค์ และจัดตั้งกรมที่ดูแลเกี่ยวกับเงินตราทั้งหน่วยงานและกฎหมายจัดพิมพ์ ธนบัตรฉบับแรกของไทย พิมพ์ด้านหน้าเพียงด้านเดียว โดยบริษัทโทมัสเดรารูจำกัดของประเทศอังกฤษ เริ่มทยอยใช้ตั้งแต่ พ.ศ. 2445 ธนบัตรแบบไถนา ใช้ภาพพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นธนบัตรแบบแรกที่พิมพ์สองด้าน จนสมัยรัชกาลที่ 7 พระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย ถูกพิมพ์บนธนบัตรเป็นครั้งแรก พระบรมฉายาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นประธานด้านหน้า มีพระบรมมหาราชวัง เรือสุพรรณหงส์และแม่น้ำปิง สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาติ ด้านหลังเป็นภาพพระสมุทรเจดีย์สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 4 ที่ทรงปกป้องประเทศจากวิกฤตการณ์รศ. 112 พ.ศ. 2475 ธนบัตรที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล มีลายน้ำเป็นพานรัฐธรรมนูญ อธิบายระบบการเมืองแบบใหม่ ด้านหลังเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคม ที่ขณะนั้นถูกใช้ในการประชุมรัฐสภา พ.ศ. 2481 สงครามโลกครั้งที่สองขยายตัวมายังทวีปเอเชีย กลายเป็นสงครามมหาเอเชียบูรพา ญี่ปุ่น ยกกองทัพเข้ามาในประเทศไทย ไทยจึงตกอยู่ในภาวะจำยอม ต้องทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น เพื่อรักษาอิสรภาพ และเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ รัฐบาลจึงเร่งจัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทย รับมอบการออกธนบัตรจากกระทรวงการคลัง เมื่อเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น จึงไม่สามารถสั่งพิมพ์ธนบัตรกับบริษัทโทมัสเดรารูของอังกฤษได้อย่างเดิม จำเป็นต้องหันมาผลิตกับญี่ปุ่นแทน แต่สงครามกลับทวีความรุนแรง ญี่ปุ่นไม่สามารถส่งธนบัตรมาได้ รัฐบาลไทยจึงตัดสินใจพิมพ์ธนบัตรเอง โดยมอบหมายให้กรมแผนที่ทหารบกเป็นผู้จัดพิมพ์ จึงมีคำว่ากรมแผนที่ที่ขอบล่างของธนบัตรทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สงครามสิ้นสุดลง พร้อมกับการลาออกจากตำแหน่งของจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงมีการออกแบบภาพด้านหลังธนบัตรใหม่ เพื่อขานรับกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่เนื่องจากเป็นช่วงปลายสงคราม กระดาษและหมึกพิมพ์มีอย่างจำกัด คุณภาพและสีของธนบัตรรุ่นนี้จึงซีดกว่าที่ควร พ.ศ.
2491 การเปลี่ยนผ่านของราชการเกิดขึ้นอีกครั้ง มีการอัญเชิญพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไว้บนธนบัตร ใช้ติดต่อนานกว่า 20 ปี คนไทยจึงคุ้นชินกับธนบัตรรุ่นนี้ และกลายเป็นต้นแบบสีของธนบัตรในปัจจุบัน พ.ศ. 2512 ถึง 2518 ธนบัตรเริ่มใส่เอกลักษณ์ความเป็นไทยมากขึ้น ด้วยการนำลายไทยและสถาปัตยกรรมไทยมาใช้ พ.ศ. 2518 การคุกคามของคอมมิวนิสต์สร้างความกังวลต่อรัฐบาลไทย จึงเกิดธนบัตรรุ่นใหม่ชุด มหาราช เพื่อเผยแผ่พระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับสมัญญานามมหาราชทั้ง3พระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พ.ศ. 2521 ฉลองงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี จึงได้นำภาพเหตุการณ์หรือเรื่องราวสำคัญ นับตั้งแต่สถาปนากรุงเทพเป็นเมืองหลวง มาเป็นภาพประธานด้านหลัง พ.ศ. 2535 ถึง 2548 ธนบัตรเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ธนบัตรฉบับปัจจุบัน มีแนวคิดการออกแบบเพื่อเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทั้ง 10 รัชกาล และเริ่มใช้วัสดุพอลิเมอร์แทนกระดาษบนธนบัตร 20 บาท เพื่อความยั่งยืน ลดการผลิตซ้ำ และที่สำคัญคือสะอาดขึ้น แม้ปัจจุบันจะเข้าสู่ยุคของสังคมไร้เงินสด แต่การใช้ธนบัตรก็ยังคงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะไม่เป็นเพียงตัวแทนของการแลกเปลี่ยน แต่ยังเป็นสิ่งบันทึกประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป ใครทันใช้ธนบัตรรุ่นไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ